สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พอผมอีกแล้วครับช่อง Pol silver channel พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มากินเมนู ลาบปลาพี่น้องลาบปลา โอ้ย นี่ครับเป็นปลาขาวมาลาบพี่น้องปลาขาวมาลาบ ครับนี่ ลาบปลามื้อนี้ลาบปลาเอาปลาขาวแซ่บๆเหมือนกันครับ
เฮ็ดนะเกาะ
ลาบปลา ลาบปลามื้อนี้
ลาบปลาขาว
ปลาขาวมื้อนี้เมนูลาบปลา
ปลาขาวเนี่ยมาจากบ้านนอก ปลาบ้านนอก
มาจากไสก่อ
โคราช
แต่โคราช
โอ้ยลงคลองแน่กูว่า โอ้ยลงคลองเหรอคิม
เดี๋ยววัด
ถอดเกล็ดก่อนบอกเพิ่นแน่
ถอดเกล็ดก่อนครับพี่น้องถอดเกล็ดก่อน
เร็ว
ถอดเกล็ดก่อนพี่น้องเกล็ดปลา พ่อครัวได้นี่พ่อครัว ตาลายลาทอดเกล็ดบ่ทันแล้วพี่น้อง
กำลังสิลาบปลาขาว
เรื่องพ่อครัวเนี่ยโห คือแท้
เดี๋ยวพาพ่อครัวยูทูบเบอร์
เอาใส่ถุงแล้วไปล้าง
เดี๋ยวไปเอาหม้อเอาสวัสดีบอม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  รับแขก สับก่อนพี่น้องบาดนี้สับแล้วบาดนี้ โอ้ สับแล้วสับแล้วมือกุกมือกุกครับมือกุก
ลาบปลาลาบปลาลาบปลา
ครับ
ลาบปลา
นี่ครับ ปลาขาวหน่อยครับแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง หัวไม่ต้มหัวไม่ต้ม
ล็อกให้อยู่เด้อแล้วก็ โอ้ยปวดแล้วหน้าเลย
ไม่ได้เอาน้ำพริกลาบมาด้วยเว้ย เอาน้ำพริกลาบมาด้วย
<laughs> เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจักหน้อยก็แล้วครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง กำลังสับอยู่พ่อครัวกำลังสับอยู่ ลาบปลากินนำกันครับพี่น้องแซ่บๆคือเก่า โอ้เนื้อปลางามดีเว้ย แม่ ใกล้สุกแล้วพี่น้องใกล้สุกแล้วครับ มืดจักหน้อยพ่อแม่พี่น้องใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้วล้วนสุกก่อนครับเดี๋ยวยังมาลาบ
อย่าเทน้ำออกไปนะ
บ่กล้ากินดิบพี่น้องกินสุกก่อน
ดีเลยขาดหอม เออคุยดีเลยนี่มามามา
ขาดเบียร์ ออกพรรษาแล้วขาดเบียร์
ซอยหอมพี่น้อง
บอกว่าขาดเบียร์ยังงหนีนะ
สุกแล้วครับโอ้มืดจักหน่อยนะพี่น้องเอ้ยมืดจักหน่อยครับ
ลุงต่อยแก้วไอ้แก้วแล้วแก้วไม้ไม่ให้สองท่อนะ
เอาบักนาวบีบักนาวเอาส้มๆเลยลาบปลา
โอ้ยเห็นหุงเนาะพี่น้องเอ้ยเห็นหุงมาเนาะบัดมืดแต่เนาะ
ลาบปลาส้มๆเลย
นี่ครับกุกเซฟเฮาเซฟ
แก้วปลาและแก้วอะไรแก้วปลาแก้วห้อง
มือกุกเฮาครับโอ้มืดจักหน่อยได้พี่น้องเอ้ยเห็นหุงมาเนาะบัดนี้เนาะ
ลืมไปเลย เอา แก้วไม้ผมเอาไว้
กับปลาขาวครับปลาขาวปลาขาว ขาวมาแต่อยู่ไสมาแต่อัน โคราชบ่
เขามาจากโคราช
เห็นหุงมาเนาะพี่น้องมืดจักหน่อยนะครับมืดอีหลีไว้มืดจักหน่อยครับยามคืนนะครับนี่
เชฟมาจากไหนมาจากอุดรนี่เชฟ
คุณนบ
นครพนม ซอยคาพี่น้องคาใส่บาน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซอยคาใส่
โอเคโอเคไป
ยำแรงมันมืดครับยำแรงมันมืดจักหน่อย กับข้าวกินแรงพี่น้อง มืดจักหน่อย ซอยคาก่อน
ต้นเล็กเลย
นี่อันนี้ต้มพี่น้องอันนี้ต้มอันนี้ต้มครับอันนี้ต้ม เชฟครับเชฟเชฟเชฟ
นครพนม
เสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวไปหาแนวมาใส่ก่อน
เดี๋ยวเมียไปออกกำลังอะไรแลน้ำก้นเนาะ
บอกเบาอันนั้นมาละบวงอ่ะบวงอ่ะ
มาอยู่ป่ะมาอยู่ครับ
ที่ใส่ผงชูรสลายบ่ได้
แม่ครัวครับ แม่ครัว
แล้ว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 
แม่ครัวกำลังปรุงครับเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
เออนี่ส่งเข้าใจยากหลายเนี่ยยางไปหอดรถยังยางกลับมาอีกอยู่
เอาสองอันไปเถอะไป เดี๋ยวก็แม่เดี๋ยวก็แม่
เดี๋ยวแม่
มาหวนต้ม หวนต้ม
ขูดหม้อแล้ว
ขูดหม้อแล้วครับ แม่ครัวว่าขูดหม้อแล้วครับ
แซ่บหลายจนขูดหม้อ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่บ่แซ่บเลยผมเอา
มันแตกเด้
เอา แซ่บบ่โอ้โหยกขึ้นอีกนะ เอา
อืม เยี่ยม
อีกเอาอีกเดี๋ยวอีก
เออนี่
จักนาทีก่อน
ต้มต่อ
สุกแล้วเด้อพี่น้องแซ่บเชฟเพิ่นว่าแซ่บสุกแล้วครับสุกแล้ว
เรียบร้อย
แค่
เชฟเพิ่นว่าแซ่บครับ
หัวปลาลงที่หลัง
เอาแบ่งเอาเด้อ ที่แบ่งให้เป็นก่อน
กำลังต้มพี่น้องอันนี้ต้มหัวปลาครับต้มหัวปลา
โอ้มากินนี่น้ำเพิ่นแม่
มืดจักหน่อยนะพี่น้องเหมือนมืดจักหน่อยครับโทษทีเด้อครับมืดจักหน่อยครับท่านผู้ชมครับ
มึงกินลาบปลาน้ำเพิ่นแม่ นี่
นี่ตักคนละคำสองคำ
คนละคำสองคำก็มีแห้งดอก นี่สิกินเบียร์
ครับพ่อพี่น้องครับ คลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Pol Silver ครับพ่อพี่น้องครับขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ